วันนี้เป็นวันดีนะคะ ที่เราจะได้ย้ายน้องแมวนะคะ ทั้งหมด 12 ตัวนะคะ ไปที่โคราชนะคะ เราทำกรงไว้แล้วนะคะ
ตอนนี้นะคะเฟิร์นก็อยู่ที่กรงแมวหลังบ้านเฟิร์นนะคะ ตอนนี้นะคะเฟิร์นมีแมวในการดูแลเนี่ย 12บวกกับ3เป็น 15 ตัวนะคะ ซึ่งเป็นแมวของที่บ้านเฟิร์นเอง 3 ตัว แล้วก็เป็นแมวของพี่เอก 12 ตัว พี่เอกเนี่ยเป็นคนรักแมวมาก แล้วก็แต่ว่าตอนนี้นะคะ พี่เอกกำลังสร้างบ้านอยู่ต่างจังหวัดก็เลยจำเป็นที่จะต้องเอาแมวมาไว้ที่บ้านเฟิร์นก่อน
เจอกันที่โคราชจ้า นี่นะคะ มันก็จะมีความเป็นแบบดินทรายเลยอะ ขี่ทันทีเลยครับท่านผู้ชม อดข้าวอดน้ำมาตั้งแต่เมื่อวานนะคะ พร้อมที่จะไปโคราชกันแล้วนะคะ หมอนทองพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
เอาไป คนขนแมว
จับหมอนทองมาเลยมาเลย โอ้โห
สบายไหมครับกรง2ชั้นนะครับ อดทนหน่อยนะลูก ชดใช้
โยโยโย
เจ้าคือตัวต่อไป
โยโยโย โยโยตอนนี้นะครับก็พาแมวนี่เข้ามาอยู่ในกรงแล้วนี่ดูสิ
อากาศดีพี่นัทตื่นมาส่งแมวด้วยนะคะ
แน่นอนสิ
ตอนนี้นะคะมีกี่ตัวละ 1 2 3 4 5 6 ตัว
ทับทิม
เดี๋ยวต่อไปจะหมดจดจะมาแล้วนะ หมดจดจะอยู่ข้างล่างอีกตัวหนึ่งทับทิมไม่ต้องฝ่อลูก
ทับทิมฝ่อเลย นี่ใครเนี่ยปุกลุกเหรอ
สุดหล่อ การิ ครบแล้วนะคะ 11 ตัว เอ้ย 12 ตัวนะคะ สรุปว่าในกรงนี้ได้กี่ตัว
ในกรงนี้ก็มีเจ้าแม่ครับทับทิมตัวที่หนึ่งหมดจดลูกชายคนโตนะครับแล้วก็นี่หลานของหมดจดนะครับตัวที่สามข้างล่างนั่นจะเป็นชื่ออะไร
หนูหลุด
หนูลิงข้างล่างนี้ทั้งหมดเอามีไอ้ดำนั่นอีกตัวนึงงาดำ
5 ตัว
5ตัวข้างบนนี่อีก3เป็น8และในนี้อีก 2
เอ้ย ข้างบน 4
เป็น 10 4แล้วไหนโอ้มีหลบอยู่นั่นอีกตัวเป็น9 9อันนี้ที่1เป็น10 11 12ทั้งหมด12ตัว
อ้าวครบแล้วนะคะ เจอกันที่โคราชจ้า บ๊ายบายนะคะพี่นัทที่มาส่งหนู
บายบายเจ้าพวกแมว บายบาย บายบาย
ครับทิมอยู่ไปวิ่งในนาลูกไปวิ่ง
ลองจับทับทิมทับทิมมันจะข่วนเลย
โอ้ย
บ๊ายบายนะคะทุกคน
โยแล้วสวัสดีครับ
บ๊ายบายคุณแม่ไม่น้อยใจนะคะ ไม่น้อยใจเก่งนะคะ คุณพ่อก็ดูแลคุณแม่ด้วยนะคะ
กลับเมื่อไหร่อะลูก
กลับเมื่อไหร่เป็นคำถามยอดฮิตเลยนะคะ เดี๋ยวค่อยบอกนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ดูแลแมวให้ดีๆล่ะ
เดี๋ยวเราจะเห็นชมหน้าของคนที่ดูแลแมวอีกคนนึงนะคะ คนนั้นค่ะ
มานี่เลยครับพี่นายผมจะทำพิธีการขอบคุณอย่างเป็นทางการครับขอบคุณมากครับพี่นาย ที่ดูแลแมวเป็นอย่างดีพี่นายมีอะไรจะพูดกับท่านผู้ชมไหมครับ
คนสวนผู้ลึกลับจะพูดอะไรล่ะ ขอบคุณนะพี่นาย เดี๋ยวไว้ไปเที่ยวนะ แมวคงคิดถึงพี่นายเหมือนกันแหละ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ขณะนี้นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่เขื่อนลำตะคองแล้ว
น้องแมวหลับปุ๋ยเลย
สบายเลยแหละ อ้าว เตรียมดู
นี่เป็นเขื่อนลำตะคองแล้วนะคะ น้องแมวก็อยู่ข้างหลังสบายดีกันนะคะ กังหันข้างบน
มอเตอร์เวย์จะเสร็จแล้ว
แล้วก็นี่ก็เป็นมอเตอร์เวย์นะคะ ต่อไปมาจากกรุงเทพก็สะดวกแล้วนะคะ
เร็วมาก
plan ก็คือน่าจะเสร็จประมาณปี 65 นะคะ อดทนอีกนิดนึงนะคะ
จริงๆมันเสร็จแล้วครับ มันติดอยู่แค่ตรงทางขึ้นนั่นเอง ไอ้ตรงที่เขาเรียกด่านเก็บเงินน่ะ
ก็เดี๋ยวเราจะถ่ายตอนที่เรายกน้องแมวเข้ากรงนะคะ รู้สึกวันนี้เป็นวันที่ดีอ่ะ เพราะว่าแบบรู้สึกแบบเรามีความสุขกับแมวด้วยที่แบบจะได้ย้ายออกมาจากบ้านเฟิร์นเพราะว่าบ้านเฟิร์นที่กรุงเทพก็คือเหมือนกับว่า กรงมันก็เล็กๆแคบๆนิดนึง แต่ก็เฟิร์นก็พยายามจะเลี้ยงมันให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็เอามาอยู่ที่นี่ก็ทำกรงใหญ่ขึ้น เดี๋ยวเราจะได้เห็นกรงกัน
เฟิร์นออกแบบกรงเองนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูฝีมือ
ใช่ค่ะ
ออกแบบดีมาก
ถึงบ้านแล้วค่ะ นี่ค่ะ ถึงโซนที่เราจะวางกรงแมวแล้วนะคะ ก็ถอยรถมาตรงนี้เลย มาตรวจความเรียบร้อยของกรงนะคะ นี่นะคะ กรงที่ทำไว้นะคะ เป็นคอนโด <laughs> เอาตัวไหนมาก่อนน่ะ อ๋อ ปุ๊กลุก ปุ๊กลุกวันนี้แล้ว ที่ไหนคะ ที่ไหนคะ กำลังสำรวจพื้นที่ <laughs> ชีต้าที่ไหนลูก ปุ๊กลุกที่ไหนคะ ยืดเส้น งาดำ ตอนนี้นะคะ สดใสก็กลิ้งเกลือกแล้วนะ สบายไหมลูก เฉยๆ เฉยๆ ยืดเส้นกันใหญ่เลยนะคะ สงสัยจะเมื่อยนะคะ จดใจ โอ้โห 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 สบาย มาจดครับ กระโดดเลยครับลูก นี่ <laughs> เฉยๆขึ้นบนสุดก่อนใครเลยนะ ตอนนี้ก็เอาเข้ามาครบ 12 ตัวแล้วนะจ๊ะ โอ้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 โหกายกรรมเมื่อกี้
อะไรอะไร
งาดำมันปีนกำแพงขึ้นนี่แล้วขึ้นนี่อ่ะ มันเหยียบกำแพงเหมือนชนหลงอ่ะพี่เอก
ถาดที่2ค่ะ นี่นะคะ มันก็จะมีความเป็นแบบดินทรายเลยอะ สะอาด สะอาดมากแล้วก็ละเอียดมาก รู้สึกจะตื่นเต้นนะคะ เลยกินน้อยนะ นี่ก็กำลังเตรียมทรายนะ เดี๋ยวจะลองดูว่าแมวจะมีปฏิกิริยาไงนะคะ
ขอให้แมวชอบมากเลย
ฉี่ทันทีเลยครับท่านผู้ชม
ใช้ได้
หมดจดตัวแรกเลยครับ
<laughs> ลูบหัวมันเลย
ดีมากครับ
ชื่นชมหน่อยชื่นชมหน่อย
เก่งมากครับลูก เอาลงไป
ทำอะไรครับเฟิร์น
กำลังถอดแพมเพิร์สค่ะ ตัวนี้ป่วยอยู่ฉี่ไม่ออก แต่ก็ดูชอบทรายนี้มากเลย ฉี่เลยครับลงพัน พี่ชัย พี่ชัย ดูสิ ตัวเปื้อนทรายไปหมด อุ้ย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 สนุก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  ชัยคึกจังเลยลูก
ไม่ให้มันหลุดนะไม่ได้นะดูโอ้ยทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นนะ สดใส
ชัย จดทำอะไรครับ จดครับ
หาโอกาสหนี
จดอยากออกมาเที่ยวตั้งหลายวันแล้วใช่ไหมครับหืม
โถโถโถอยู่ด้วยกันมาตั้งหลายปี
10 เดือนพอ
<laughs> บายบายนะ บายบายนะ นะเจ้าพวกแมว ฉันจะไปเยี่ยมแกที่โคราชนะ บายบายครับทับทิม
อับอิม
บายบายครับ